ตอนที่11เก็บขึ้นมาก่อน แล้วค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน นั่นใคร ใครน่ะ อะ คุณทหาร ผมไม่รู้เรื่องนะครับ เก็บขึ้นมาให้หมด แล้วเอามาให้ฉัน ค่ะ ครับครับ ที่แท้ก็เป็นเหมือนที่ท่านนายพลพูด ไปซะ ไปพาคนมารวมตัวกันที่นี่ ครับ หลังจากนั้น บุคคลที่เผยแพร่รูปภาพพวกนั้น เป็นผู้ลี้ภัยที่กระทำความผิดทางการเมือง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเธอจะถูกสงสัยว่าเปิดเผยความลับทหาร ตอนนี้ส่งรูปพวกนั้นทั้งหมดมาซะ แล้วก็ถ้าหากในหมู่พวกเธอมีใครพูดเรื่องในวันนี้ออกไปแล้วก็ จะถือว่าเป็นศัตรูกับกรมตำรวจของเมืองปักกิ่ง เกี่ยวกับผลที่จะตามมานั้น พวกเธอทุกคนไปคิดกันเอาเองแล้วกัน ตอนที่112ไม่ส่งมางั้นเหรอ ไม่กล้าหรอครับ นี่ครับ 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดีมาก กลับไปกันได้แล้ว โอเค และรีบไปกันเถอะ อย่าให้ฉันต้องไปหาพวกเธอด้วยตัวเองล่ะ ในที่สุดก็ถอดชุดพวกนั้นออกหมดแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีคนแล้ว เฮ้อ อันตรายจริงๆ เกือบถูกหลินอันอันจับได้ไปซะแล้ว สำเร็จไปด้วยดี จะต้องรีบโทรไปรายงานคุณหมิง คุณนายหมิงซะแล้ว คุณนายหมิง ฉันเอง เรื่องที่คุณสั่งให้ทำ ฉันทำเสร็จแล้วนะคะ รูปทั้งหมดอยู่นี่แล้วครับ รูปพวกนี้ตั้งใจถ่ายมุมที่เข้าใจผิดได้ง่าย ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนคิดจะใช้รูปพวกนี้สินะ ตอนที่13จัดการซะ ครับ ยายนั่นมัน หยุดรถ คุณฮั่นช่วยไปกับผมสักเดี๋ยวสิครับ คุณนายหมิงให้คุณมางั้นเหรอครับ งั้นเหรอ ไม่ต้องแล้วล่ะ ฉันโทรรายงานสถานการณ์เธอเรียบร้อยแล้ว หืม คุณชายหมิงสั่งให้ผมมานะครับ ไม่ทราบว่าคุณจะรังเกียจหรือเปล่า เฮ้ย พวกคุณจะทำอะไร นี่คุณ คุณไม่มีสิทธิ์อะไรมาจับฉัน คุณฮั่น บางทีคุณอาจจะต้องรายงานสถานการณ์อีกครั้งอย่างละเอียดเลยล่ะ พวกคุณไม่ใช่คนที่คุณนายหมิงส่งมา ถ้างั้นพวกคุณเป็นใคร พาตัวเธอไป ไป ตอนที่14 <sighs> ในที่สุดก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว กี่โมงแล้วนะ โอ้ แบตหมดอีก เวียนหัวจัง ร่างกายไม่มีแรงเลย คงจะไม่ใช่ว่าเป็นไข้หรอกนะ แต่ว่า ฉันกับพี่หมิงไพ่เราจะมั่นกันแล้ว ไหนๆพวกเธอก็จะมั่นกันแล้ว หมิงไพ่ขอให้นายอย่าได้มารบกวนชีวิตฉันอีก แต่ว่าทำไมถึงรู้สึกเจ็บตรงนี้กันนะ รอเดี๋ยว หมิงไพ่ ทำไมนายถึงมาที่นี่ ตอนที่115อันอัน ทำไมเธอถึงไม่รับสายฉัน ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ถอยหลัง ไม่อยากรับ แถมมันก็ไม่จำเป็นแล้วด้วย ทำไมอันอันดูไม่สบายใจเอาซะเลย หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรที่เราไม่รู้ ไม่จำเป็น อันอัน มันเกิดอะไรขึ้น หมินไพ่ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อย แต่5 ปีที่ผ่านมาที่ฉันถูกเธอทิ้ง เธอกลับไม่เคยลืมฉันเลย หมิงพ่าย ฉันจะบอกนายยังไงดี ช่างเถอะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ผ่านไป ก็ให้มันผ่านไปเถอะ ฉันก็ไม่อยากพูดถึงมันอีก อันอัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเรา หมินพ่าย ฉันไม่อยากตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านเพราะนาย ตอนที่116มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเธอถึงต้องปฏิเสธฉันอีกแล้ว ถึงแล้ว อันอัน หมินพ่าย คนที่นายควรไป หาไม่ใช่ฉัน แต่เป็นชินเคอเอ๋อ อันอัน อ่ะ นายจะทำอะไร ชินเคอเอ๋อพูดอะไรกับเธอ ไหนๆ นายก็จะมั่นแล้ว นายจะปล่อยฉันไปไม่ได้หรือไง <laughs> ที่แท้ ก็กำลังหึงนี่เอง ร้อนจัง อันอัน เธอไม่สบาย